โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับนี้เราก็จะมาแคสเกมมือถือ Abyssrium World นะครับผม โอเคครับสำหรับเกมนี้ก็เท่าที่ผมรู้นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับเกมสร้างบ้านใต้น้ำนะครับ หรือสร้างฐานใต้น้ำนั่นเองอาทิตย์รู้ประมาณคร่าวๆนะ แต่ตัวรายละเอียดเกมยังไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าเล่นยังไงนะครับ โอเคก่อนอื่นตัวเกมก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเค ให้สัมผัสอีกครั้ง อ่า ติ๊กตัวรัวไปนะครับ อ่า โอเค เจ้าเสาหินนี่มันหลับอยู่นะ กดอีก ปลุกให้ตื่น โอเค ตื่นแล้วนะ ก็สองนิ้วเลื่อนขึ้นนะครับ อ๋อ สองนิ้วหมุนมุมมอง โอเค เรื่องมุมมองถือว่าใช้ได้เลยนะครับ มีใช้สองนิ้วเป็นการปรับมุมมองด้วยเนาะ ถ้าเรื่องนี้ก็โอเค โอเค มีกิฟต์แจกด้วยนะครับ จบตัวเรียว รับหัวใจเพิ่มอีกสิบดวงนะครับ กดกากบาทออกไป สร้างอะไรอะ เหมือนใบเรือเลยฮะ กดคราฟมันขึ้นมา หัวใจลากไปปุ๊บ ลากผ้าลงมา แล้วก็เคลียร์ กดสร้างขึ้นมาครับ เราสร้างใบเรือมาทำไมวะ อันนี้ อันนี้ก็ไม่รู้ฮะ สร้างมาทำไม โอ้ <laughs> ปลานิโมจุติตัวแรกนะครับ อ๋อเป็นการสร้างปลาเหรอ ไม่ใช่เรือ ไม่ใช่ใบเรือใช่ไหม โอเค Red Clownfish ปลานิโมนะฮะ อันนี้ทำอะไรอ่ะ ให้ติ๊กเล่นกับปลาเหรอ อ่า น่าจะใช่ครับ เล่นกับปลา แล้วปลาก็เลเวล เป็นเลเวลสองแล้วเนาะ สัมผัสที่ปลาอีก เอ่อ ที่ไอคอนนะฮะ ไอคอนนี้คืออะไร โอเค ยัง ยังไม่รู้นะฮะว่าไอ้ข้างๆหัวใจนี่คืออะไรนะ โอเค แตะมาที่ ไอ้ดำๆนี่คืออะไรไม่รู้ <laughs> อ๋อ ทำลายทิ้ง โอเค ดูๆแล้วน่าจะเป็นเกี่ยวกับการสร้างฐานให้กับปลานะครับ โอเค นี่ทำลายทิ้งก่อน เออ กลายเป็นมลพิษ อันนี้อะไรอ่ะ Yellow Shell Green Shell One Cost Red Shell Blue Shell อันนี้ยังไม่รู้นะว่า คราฟของยังไงนะ อันนี้ ทำลายทิ้ง เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แตะนีโม่ไป เราต้องสร้างปลาเพิ่มหรือเปล่า โอเค เออเราน่าจะต้องมีปลาสามตัวนะครับ อ๋อ นี่ไง นี่ไง อ๋อ นี่คือสร้างปลา อ๋อ นีโม่มีสองแบบด้วยนะครับ สอง หนึ่ง จงจุติมา นีโม่ของข้า อ๋อ ต้องกดที่ใบก่อน นี่ นีโม่มาเป็นแสงเลยฮะ แม่ แฟนตาซีจัดๆเฮ้ย ทำไมไม่ใช่สีส้มปกติอะ Maroon Clownfish New Fish เหรอ เอ๊ะ ผมว่าผมคราฟตัวสีส้มไม่ใช่เหรอ หรือยังไงครับ หรือว่ามันมีโอกาสได้ปลาสีอื่นด้วยเหรอ เออ สงสัยผม ไอ้นี่แหละมั้ง กดคราฟอีกตัวไม่แน่ใจนะฮะ โอเค ภารกิจแรกก็สำเร็จไปด้วยดีครับ สร้างปลานิโม่สามตัวนะครับ ได้รับหัวใจอีกสามสิบดวง อืม ไอ้รูปเกล็ดปลานี่มันคืออะไรนะ เป็นวัสดุคราฟหรือเปล่า อ่า ใช่วัสดุคราฟ โอเค มีการสอนอะไรอะ Tap the Color Factory โอเคครับ สร้างฐานเพิ่ม อืม เสาหินหลับอีกแล้วอะ <laughs> มันหลับอีกแล้วอะ โอเค ปลูกก่อน อ่า ยิ้มแล้วนะฮะ โอเค รออีกยี่สิบกว่าวินะครับ โอเค อ่า นี่ไง เราได้ไอ้สาหร่ายแล้ว <laughs> สาหร่ายเอาไว้คราฟตัวใหม่นะฮะ อันนี้ภารกิจอะไรอ่ะ Harvest Coral Fragment อ๋อ ก็ต้องรออันนี้อีกสองอันนะครับ ก็ลากนี่ไปใส่ใช่ไหม โอเค เข้าใจแล้ว ก็คือไอ้ลูกเกล็ดปลาครับ ไอ้ไอ้ร้อยยี่สิบห้าอันนะครับ ด้านบนมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ วัต- วัตถุดิบในการคราฟนะครับ คราฟปลาออกมาเนาะ โอเค ได้สาหร่ายสี่อันแล้ว จบ quest อ่า ได้ผ้ามาหนึ่งอัน โอเค ได้วัตถุดิบเพิ่มอีกสามสิบชิ้นนะครับ นี่ปลาร้องเพลงด้วย ถ้าเราติ๊กที่ปลานี่ เหมือน อ่า ปลาจะอัพเลเวลด้วยนะครับ โอเค มีอีเวนต์เข้ามา อีเวนต์ให้ทำอะไรครับเนี่ย <laughs> ไม่รู้เรื่อง ติ๊กตามเข้าไปอย่างเดียวครับ เดี๋ยวนะ ให้ใส่ปลาลงไปเหรอ โอเค ใส่แล้วเรียบร้อย อ๋อ จะได้เป็นผ้ากลับมา แล้วปลาเราหายไปเลยไหมเนี่ย เออเป็นไปได้ว่าปลาเราหายไปเลย ใช่ไหม อ๋อก็ไม่นี่ ปลาก็อยู่ครบ โอเค ติ๊กที่ปลาก่อนครับ อัพเวล เหมือนส่งปลาไปสำรวจปะเหมือนสำรวจหาของอะไรเงี้ย เออ น่าจะใช่นะ เออ ใครที่รู้ก็มาแชร์ความรู้กันได้นะครับ เกมนี้ผมก็คิดว่าจะเอาติดมือถือไว้นะครับ เอาไว้เลี้ยงปลาเล่นๆเนาะ <laughs> อยากเลี้ยงปลาเหมือนกันฮะ แต่ไม่มีเวลาเลี้ยง เลี้ยงในโทรศัพท์แล้วกันนะฮะ โอเคครับ คุณผู้ชมสำหรับเกม อ่า Abyssrium World หรือเกมเลี้ยงปลานะครับ ก็ต้องขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่เข้ามาชมช่องแม่ดำช่อง <laughs> อ๋อพอแพ้ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมเป็นครั้งแรกนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ยังไงก็ใครที่อยากเลี้ยงปลานะฮะ เป็นเกมที่เหมาะกับเด็กด้วย เหมาะกับคนทุกวัยเลย ใครที่อยากจะเลี้ยงปลานะครับ แล้วไม่มีเวลา ไม่มีเวลา ในการดูแลปลานะครับ หรือไม่มีงบในการซื้อตู้ปลาก็แนะนำเกมนี้ครับ Abyssrium World นะครับ เพิ่งเปิดมาได้สองวันเองนะครับ ก็ใครที่อยากเลี้ยงปลาก็สามารถเลี้ยงในมือถือได้แล้วนะ โอเคครับ สำหรับช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม จุ๊บๆนะจ๊ะ